ขอต้อนรับสู่ช่อง PUBG Thailand Official ฝากกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อรับชมเนื้อหาวิดีโอ พับจี แบบภาคไทยและซับไทยได้ก่อนใคร ที่นี่ที่เดียว
ใส่เวลคัมทูไมต้า
รอแล้วสเปย์ของนูรินติดหัวไปคนละนี้คนละบูชิวคอใส่ไม้ติดแต่นูรินไม่รอดครับเป็นเป็ดเด็ดส่งออกจากเกมไปเป็นศพแรกของเฟสนี้ครับผมขึ้นมาได้เป็นสี่คนอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับบุรีรัมย์และเจมโดนยัดสองมาจังหวะนี้โดน่าโดนระเบิดจากเจ้าแมนกอนแมวสวนเจ้าแมนน้องดาวเหลือคนเดียวเราไม่รอดคนเล็กซี่ปิดแอตแทกเราออกจากเกมในอันดับที่สิบหก
โอ้แล้วจำนวนเกมลดน้อยลงแบบนี้ด้วยฮะเวลคัมทูไมต้ายิงใส่ทางด้านของแองเจลิงครับผมยูจาบอยแล้วโซเฟิร์สมาปิดแองเจลิงครับผมไม่ได้เล่นนะเกมนี้ สี่สิบหกแต่ว่าตรงนี้โทเกียวไหลมาเคตีฮาวมัสโอ้โหยิงไปเหลือตัวละนิดตัวละหน่อยเท่านั้นเองครับผมโอ้เพชรเด็ดเหลือประมาณหนึ่งฮะ
โอ้โห
ยอนคิวเหลือประมาณสิบแล้วเรียบร้อยครับผมเป็นแจงกูลอฟเอ็ดดี้ไปได้เพชรเด็ดเหมือนกันน็อกดาวน์สองตัวติดๆเลยครับผมและปิดอย่างไวโดยแจงกูลอฟครับผมกลายเป็นว่าเป็นโกลเด้นแคทน็อกดาวน์ลงไปก่อนลูซิดดีมนะครับผมจากการเข้าตีของอาร์มอรี่เกมมิ่งแล้วทูเกตี้เคาะมาแต่ว่านี่ไงจัดบีกินกับดาเกลี่ครับผมส่งสองคนนะลงไปนอนก่อนแต่ว่าโดนสวนมาเหมือนกันโดยจีคาแล้วก็ธนวัฒน์นั่นเองซิกแซกไปได้ทางด้าน
โอ้โห
ดี เอ็ม จี เหมือนกันครับผมมาตรงนี้โอ้ยยิงมาเรียบร้อยเหลือคนเดียวธนวัฒน์ยังไงอาร์โมลี่เกมมิ่งมีปัญหาอีกแล้วครับผมชิเกนนรโดดเข้ามาเก็บงานให้เพื่อนก่อนธนวัฒน์เทไปเหลือหนึ่งหนึ่งครับจังหวะนี้
โคเน็กซี่ล็อกให้เพื่อนไกลๆพีดับเบิลยูเกมเข้ามาแล้วดูสเปซจังหวะนี้ลากเข้าหัวเฉยเลยฮะ
โอ้ อูเบอร์ลิวครับผมเข้าหน้าเฉยเลยฮะน็อกดาวน์ลงไปก่อนแล้วเดินต่อเลยแต่ว่าอโลฮาครับเขาแอบขึ้นมายิงน็อกดาวน์ลงไปก่อนนะเบรกทางหน้าของโคนาซี่ไว้ใช่ครับผมแต่มุมนี้ดูเขาตั้งโซนรอรับ
จูริโอ
เอ็ม ไอ ที เอส อย่างที่บอกครับผม
จูริโอติดไปแล้วจูริโอติดฟรีแล้วสเปรย์ล่างหนึ่งสเปรย์ล่างสองจูริโออีกหนึ่งไหมจูริโอบอลลิวมาเก็บที่เป้าน้อยครับผมจูริโออีกตัวเดียวเคซีปั๊มเดินขึ้นมารอดึงจังหวะแล้วจูริโอเก็บก่อนเดี๋ยวก็สุดท้ายจบในอันดับที่สิบไปแล้วแล้วเป็นฮอนโบย่ามาปิดแอนตาติกฟ็อกจบในอันดับที่เก้าโคตรสวยครับจูริโอ
ใช่ครับผมใครว่าโร้ยลาฮะช็อตนี้สเปรย์เก็บสามคาตาเลยฮะเวโรนิก้ามาเก็บฮอนโบย่าไปครับผมเป็นคิวสตีลฮะตรงนี้แล้วเวโรนิก้าแถมจูริโอไปเหมือนกันเหลือคนเดียวฮะเอสกูลูเซียครับจูริโอน็อกดาวน์อยู่นะครับผมแต่ว่าน่าจะดึงกันขึ้นมาไม่ได้แล้วนะเพราะว่าบลูโตนเนี่ยมันเข้ามาชิดเรียบร้อยฮะ
โอ ใช่ครับเมจิกใช้จังหวะที่เห็นคิวฟีดได้ยินเสียงปืนออกมาเนียนก่อนตองเคแล้วแวนตุก้าขอฟรีใส่ เอ็ม ไอ ที เอส จบในอันดับที่แปดโดนขอดักมากๆตรงนี้ลงมากดหัวฟรีได้ก่อนหนึ่งลอซันโตสสะบัดมาเก็บสองเลยครับพลาดเองครับไปถึงว่าโดนขอมาไกลๆลอซันโตสน็อกไหมฮะแล้วสุดท้ายเป็นบอดบาตัดลอซันโตสได้ขอเก็บก่อนเอาคิวเอาคิวมาแล้วเอายังไม่ได้โดนลอสจินสวนกลับมาเหลือยี่สิบเท่านั้นครับผมใช่ครับแล้วโรเซตเจอาร์ครับผมมาชุบโยชิมินบุรีน่าจะขึ้นมาได้แล้วขึ้นมาจนได้ครับมุมนี้จังรอสเปย์ เอ เค เอ็ม ยังไม่ขาดครับมีสโมกออกมาสองลูกซ้ายกับขวาเดินสามแล้วเดินสามตัวแรกออกมาเจ็บหนักมากลากสเปย์มาอยู่มาเจ็บอยู่เหมือนกันออกขวามาแต่ได้ตองเคสุดท้ายล่างมาได้อีกหนึ่งเป็นสุลาบีอย่าบอกว่าจะเก็บโยชิหันไปกดจันโมเมนต์น็อกดาวน์ลงไปครับผมและยิงฟรีเป็น
อุ้ย
triple kill ของแจนกูรอฟฮะช็อตสวยๆเกมนี้มีจูริโอกับแจนกูรอฟครับ
โอ้โห
สองทีมครับ เอ็ม เอส ซี กับ Golden Cat Golden Cat ต้องการ chicken เพื่อไปไล่บุรีรัมย์ซิกแซกโดนเปิดก่อนแจนกูล้อออกมาซ้ำเอาเรื่องนะเกมนี้แจนกูล้อครับผมโอ้แท็กมี smoke บังอยู่แต่ว่า smoke กำลังจะจางแล้วจางแบบนี้ได้ยินเสียงได้ยินเสียงล็อกด้านล่างมาตัวไก่เปิดช็อตตีเข้าหัวแล้วเป็นโปรแท็กเก็บเก็บได้โกลเด้นแคทเลยครับ
อุ้ย
จังหวะนี้ fight แรกของเกมที่หนึ่งแล้วมาทิมเป็นสองคนนะผมอาร์มรี่เกมมิ่งกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วสเปย์โอ้
อุ้ย โอ้ย
ยเอ็ดดี้เบอร์ริวก็หัวจูเกซี่ไปคราวนี้เสียเปรียบแน่นอนครับผมทางด้านเอจี
นี่ครับแล้วเอ็ดดี้นะนี่ครับยังล็อกอย่างต่อเนื่องแล้วธนวัฒน์เจ็บเหมือนกันอุ้ยตรงนี้เหมือนจะปาชิงขอบหน้าต่างอุ้ยแล้วเด้งไปแบบนี้ เอาเรียบร้อยครับจะช่วยได้ครับนี่ครับต้องแล้ว เนเน่โดนคิมซิวะ ไปยิงตัวไกลนะแล้วมีแมคเคนซี่อยู่ใกล้ๆครับ
เพื่อน report ว่าเจ็บมากแมกซี่เดินขึ้นมาสเปเบอร์ริวระยะนี้ขาดเม็ดเดียวเท่านั้นเอ็กซ์กอตขึ้นต่อขึ้นต่อโดนสเปย์ขาดไปประมาณสามเมตรแล้วเป็นโซเฟิร์สปิดเอ็กซ์กอตน็อกดาวน์ลงไปแล้วเห็นแล้วแจงกูรอบจังหวะนี้ควักแกรเนตมาแกะสลักปลาออกไปสเปย์ใส่ในเอไปก่อนชุดแรกโดนชุดสองเป็นระเบิดเก็บบอดบาร์แล้วก็ไม่เก็บสามครับแจนกูรอบหมูสเตซุนอยู่มุมนี้แล้วสเปย์มาสวนได้หนึ่งครับผมแต่ว่าเลือดเหลือหนึ่งเจ้าคิวก่อนอามูรี่เกมมิ่งจบอันดับที่หกไปก่อนตอนนี้ไม่ดีมากๆเลยแหละจะขับมาชุบแต่มัวเตซ้ำก่อนซ้ำไม่ได้ซ้ำไม่ได้โดนซ้ำไปเกมสุดท้ายแจงกูรอบไหลมาไหลมาวิ่งไม่ทันเหมือนกันเลยครับ
โอ้ย โอ้ระเบิดต่อ สวนได้ โอ้ นี่ครับ เหมือนจะมาแค่สองนะอ่า
เอามาสองครับขออภัย
นี่ครับ
ก็เป็นเลโบตาระเบิดของฮ่องเตหยอดมาโคกูเลสเต้ที่ผมได้มาก่อนหนึ่งแม็กซ์นัทเจ็บหนักมากแล้วลาสเปย์ฮ่องเต้โอ้โหขาดเม็ดเดียวฮ่องเต้ไม่สู้ถอยกลับไปก่อนครับท่านผู้ชมครับแล้วโพแจกไปตัดน้องฮ่องเต้ได้จากทางด้านหลังครับผมเอาละฮะมาติดบ้านสองคนครับโกลเด้นแคชชุบตีน้อยขึ้นมาได้แล้วแล้วพี่ดอกขึ้นมาสเปย์คูณสองเก็บตีน้อยมาจะลากศพจะลากไปเป็นศพยังไม่ได้เหลือสิบเจ็ดแล้วสวนจากมาจากแม็กโซนัสสุรบีไปตัดปูชิวได้ถึงด้านหนึ่งสองลูกสองลูกติดไปหนึ่งไอ้คูเซียนนอนก่อนสามลูกสี่ลูกแอนเจลิงครับผมเปิดหัวแฟดได้เดเทดวิกฤตหนักมากสเปย์ใส่โปรแจกเก็บจีโร่แล้วไอ้คูเซียโดนน็อกจากซิกแซกไปเหลือคนเดียวแล้วสุดท้ายไมเซียจบอันดับที่สิบห้าครับอะไรเกิดขึ้นไหมคิวปิดยังไม่น็อกแล้วเวก็สุดไม่ได้โดนลุมเน่ๆน็อกไปก่อนแล้วเดเก็บ
อุ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้โห อุ้ย เอา
double knock ได้ขึ้นมาอีกหนึ่งนะโซเฟิร์สแล้วโดนเก็บเป็น double kill ของโรเตขึ้นมาเหมือนกันนะเวก้าก่อนได้โซเฟิร์สเหลือคนเดียวครับสำหรับเวลคัมทูไมต้าใช่ไหวแต่รามูออกไปแล้วหนึ่งคนเป็นเจ้าแมนแต่ว่าเอ็ดดี้รู้ว่ายังมีคนดักอยู่แล้วเป็นเจ็บน็อกดาวน์ลงไปแล้วเอ็ดดี้เก็บเป็นห้า
โอ้โห โอ้โห
kill ของตัวเองเป็น rampage และห้า kill ของบุรีรัมย์ครับผมเมจิกดันเข้ามาสามคนโตเกียวโดนรับจากเพอร์มูดด้วยอีกหนึ่งชุดตรงนี้เอ็มโฟฟัวโตไปโตเกียวต้องลงจากรถคอฟฟีสปอร์ตน็อกยังยังไม่น็อกโตเกียวเป็นเตสวนกลับมาเหลือยี่สิบแปดตองเคและเจ้าแมนไปตัดเอเจนติ้งจอนโดนน็อกไปสุดท้ายโตเกียวโดนลุมจากสองทีมจบในอันดับที่สิบสองแล้วไมโซนัทเดินลงไปเนินตาโดนคอมาจากเพอร์เพิลมูนไมโซนัทเล่นไม่ได้ในตำแหน่งนั้นนะผมโคเล็กซี่โมโลทอปเผาไปอีกหนึ่งลูกสองลูกสองลูกแล้วเป็น
โอ้โห โอ้ตีน้อย
โซตาจิงแจงตัดน้องได้เทกันมาจากโคเน็กซี่โคเน็กซี่สเปย์ล่างตัวไกลแต่ว่าโปรเทคสวนเข้ามาเข้าหัวโคเน็กซี่เลยครับผมสามต่อสองมุมนี้เอ็ดดี้มาติดมาติดแล้วลุงนี้ผมเบอร์เอ็ดดี้เอาจัดๆเลยฮะเกมนี้แล้วสามออกจากเกมยังไม่สามเกมไม่ต้องแล้วสบายกลับมาเอ็ดดี้เก็บ
อุ้ย อุ้ย ใช่ครับ โอ้ย
triple kill ส่งโคเนแคทจบในอันดับที่หกไปเลยครับ
โอ้โห
โอท็อปเผาไปก่อนหนึ่งลูกฮะ
แล้ว
เวกากอดไก่มาล่าสเปย์มา first shot เข้าหัวล้อซานโตสเก็บหนึ่ง
โอ้โห
สองต่อสาม สองต่อสามยิงฟรีแล้วล่ามาเก็บบอลเซนไม่ได้ด้านซ้ายโผล่มาแล้วเป็นเวกากอดเป็นโรเตช่วยยิงไว้แล้วเก็บล็อกกี้จิวจากเกมไปก่อนเหมือนได้ยินเหมือนได้ยินแล้วผีเห็นหัวเห็นหัวสแนปมาสแนปมาแล้วเป็นจัดโมเมนต์ที่ทำได้ดีกว่าช็อตนี้เก็บเวกากอดไปหนึ่งต่อสองเลยครับ
อุ้ย เฮ้ย อุ้ย อุ้ยเราเลือกเดินเทรดด้วยกันครับแบบนี้โรซิเต็ดน่าจะต้อง ยิงให้ได้สองคนนะนี่ครับมาลายเดียวกันแบบนี้
โอ้โหยิงฟรีโอ้โห
อุ้ย
สะบัดเข้าหัวฮะจังหวะนี้เพอร์เพิลมูดเก้า kill ครับและอ้อมขวามาโลไฮอีกดีมาแล้วฮะเอ็มไอเทสมาช่วยอีกสองคนจูริโอกับดักแมนเปิดฟอร์ยิงมาจังหวะนี้และปิดดอหายไปครึ่งหลอดแล้วมุมนี้ฉีกมายิงฟรีแล้วละฮะตัดเอ็นกูรูเซียได้ก่อนลากมาอีกหนึ่งทีติดดาเมจทอนบุย่าไปครึ่งหลอดเลยครับท่านผู้ชมครับแบบนี้เอ็มไอเทสมีปัญหาแล้วจูริโอมายิงหลังเทกันไปเอาฮะสามต่อสามมุมนี้ฮอนบุย่าสเปนคูณสามเก็บและปิดดออีกหนึ่งคนออกขวามาโลฮาระเบิดเก็บเพื่อนไปดักแมนตัดฟาเซอร์กำลังจะได้ไปต่อครับเอ็มไอเทสเหลือคนเดียวเป็นห้องเต้สุดท้ายเป็น
โอ้ย โอ้ยจูเลโอ
เอ็ม ไอ ที เอสปิดฟรีเฟนจบในอันดับที่สิบหกในนาทีที่เจ็ดเท่านั้นครับเกอร์และส่งซิกแซกกลับมาสนามล็อกไว้ตรงนี้ขอเพิ่งขึ้นมาแล้วเราโตตัดบอดบาร์ได้อีกครั้งหนึ่งพยายามจะเก็บคิวแต่เจ็บไม่ได้สไตล์จีถ้าน้องไปอีกหนึ่งคนลำบากแน่นอนครับไกซาทูน่า
โอ้ย อุ้ย อามูริเกมมิ่งเอ้าแล้วนี่ครับธนวัฒน์ระเบิดมานำมาก่อนครับแล้วจัดบิกินครับไปได้น็อกทางยิมยูมานะแล้ว เจ เค อาร์ ครับไปตัดทางในเวก้าก็อตออกไปครับ
มามุมนี้ เอ จี เข้าใส่มาเกเซียมัดเปิดหัวเจเยอร์ได้เหมือนกันเข้ามาช้า เจ เค อาร์ โดนเคาะมาจากด้านบนแล้วเป็นธนวัฒน์เก็บโรเจเอาจากเกมเหลือใจกุลอฟคนเดียวมุมนี้แล้วนายกุลอฟเอาป่าได้
อุ้ย
double knock ใส่ เอ จี เอ จี จังหวะนี้ทำไม่ดีแล้วต้องมีตัวแจมมาแล้วเป็นเจกุลอฟที่ทำไม่ดีกว่าโดนยิงหลังมาสุดท้ายเป็นดี
เอา
เอ็ม จี ปิด เอ็ม เอส ซี จบในอันดับที่สามเจมไปตัดเคเซียมัดน็อกเป็นครั้งที่สองแล้วซุยโดนระเบิดเก็บไปตะกี้โดนตัดน็อกเหมือนกันตรงเฟิร์สโดนเก็บไปเป็นเวลคัมซูเมต้าจบในอันดับที่สอง ดี เอ็ม จี ไปตัดบอลชีได้สุดท้ายเจมน็อกบูตัวเอทีเบนโดนน็อกเหมือนกันเลยจีโดนตีน้อยยัดเข้ามาเอทีเบนออกจากเกมเป็นบอชชีโดน ดี เอ็ม จี เก็บออกจากเกมไปไต่เข้ามาแล้วติกฟอกกับบุรีรัมย์โดนระเบิดย้อยมาลุกมาดีเอ็ดดี้ส่งไม่ถึงแล้วเป็นซาริต้าจิกุโยสเปย์ใส่โนด้าน้องดาวแล้วจิกุโยเก็บโนด้าจากเกมไปเดินสองมาเป็นสี่คิวแบบนี้แซงไกซานูน่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วบุรีรัมย์โดนสองทางไกลๆเคาะลงมาอีกหนึ่งทีมครับผมเฮ้ยและกลางวงมีประเด็นฮอนโบย่าตัดน้องซีเน่โหลดมาสุดท้ายลูซิดดีมจบอันดับที่เก้า
อุ้ย อุ้ยฮอนโบย่า อุ้ย
เอ็ม ไอ ที เอส ได้ไปต่อเลยครับ
เอาเดวนี่ครับจัดโมเมนต์นะมาขอจากไกลๆครับโอ้โหตรงนี้ฮอนโบย่าจบไปที่อันดับแปดนั่นเองครับ
เอ้า โอ้ทักปุ๊บไปเปล่าเลยฮะโอ้กลายเป็นว่าเข้ามาให้โดนไกเซอร์กดหัวจังหวะนี้เนเน่กำลังจะน็อกดาวน์แล้วเป็นแฟดมาแจมตีน้อยพี่จีน็อกดาวน์ลงไปด้วยแฟดเก็บตีน้อยออกจากเกมไปก่อนเดเทยังอยู่ในวงเฟสที่หกเลยครับ
โอ้โห เอา นี่ครับแล้วยังเหลือธนวัฒน์นะนอนเนียนๆอยู่ทางด้านล่างของเดเทคเกมมิ่งนั่นเองครับและไกเซอร์ทูน่ากับซิกแซกหมูสเต๊ะนั้นชนกันอยู่แบบติดๆกันแล้วมีเซตแฟดมาแล้วตรงนี้ยังไม่ขาวนะนี่ครับมีรถบังเอาแล้วลูกนี้ขาวมาแล้วแต่ซิกแซกยังไม่ได้เข้ามาครับ
เอเอน็อกดาวน์ลงไปแล้วบอดบานขอเก็บซิกแซกน็อกดาวน์
โอ้ย
สเตปออกซ้ายมาแม็กโซนัสควัน้จางๆนูรินเก็บบอดบาสไปลาช็อตมาได้แล้วขอฟรีต่อแม็กโซนัสตัดสไตล์จีแล้วขอออกจากเกมไป
โอ แม็กโซนัสนะยังปิดไม่ได้เพราะว่าเพอร์เพลมูดก็ยิงกดมาครับแต่ว่ามุมของหมูสเต๊ะเนี่ยเพอร์เพลมูดมองไม่เห็นนะทำให้ตรงนี้หมูสเต๊ะได้เปรียบอุ้ยแล้วได้มาแบบนี้ครับโดนแปดอยู่แล้วยิงมาโอ้
โอ้โห
เรียบร้อยครับจบไปอันดับที่หกสำหรับ Golden Cat ครับ
ใช่เอาหมูเตะคานมากับบูโซนเดเทดเกมมิ่งกำลังจะกินฟรี ไม่ไหว
อุ้ย
มอบมอบบูโซนเฉยหมูสเต๊ะจบในอันดับที่สี่ไก่เซอร์ทูน่า
โอ้ ย อุ้ยแล้วตรงนี้
หลอนสารโตค่อยๆสแนปมาขอฟรีขอฟรีเรียบร้อยบวกสามไม่อาจต้านทานเอดวาครับผมและเรียบร้อยเลยแอนตี้ฟ็อกออกจากเกมในอันดับที่สามแบบนี้มีโอกาสแซงในตารางคะแนนไก่เซอร์ทูน่าแล้วขอตีขอต่อฮะขอตีเฉยครับผมเลยโดนน็อกดาวน์ลงไป
ปึ๊บปึ๊บโอ้โห โอ้ย โอ้โห แล้ว
กำลังจะคว้า double หรือเปล่าแฟดเล่นกับสโมกครับผมยามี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 กระพือไม่ใช่ครับผมโอ้โหยามีแต่ไม่ปามาแฟดแต่เก็บศพมาก่อนครับ
เอา เลกีโก <laughs> ว่าแล้วว่าเวนี้ต้องมานะเวเพลงก็มาครับ
ปลายสโมกปลายสโมกเข้าต้นไม้เข้าต้นไม้สุดท้ายยากแฟดไม่ปั๊มเลือดแฟดตัดสินใจหยอดแฟดแบงมาปั๊มเฟอร์เดนคิดแล้วฉีกซ้ายหนึ่งข้วาหนึ่งบอสเซนหามุมหามุมแฟดปั๊มเลือดขึ้นมาทันออกมาโดนสเปรย์มาเหมือนไม่ปั๊มแล้วเป็นล็อกกี้จิมเพราะประมุดสองแชมป์ติดอีกแล้วเลยครับ
โอ โอ้โห
ต้องเร่งเครื่องแล้วเช่นเดียวกันแอนเจลิงขอใส่จีโกโย ขาดแค่นัดเดียวแล้วแอนเจลิงกดใส่จีโกโยซ้ำออกจากเกมงานเข้าเลยครับแอนตาติกฟ็อกแล้วเมคเคนซี่กำลังจะมาตบหลังเดเทดเกมมิ่งเอ็ดดี้สวนเจเยอร์มาเป็นเชดกันไปแต่ว่าซ้ำออกจากเกมแล้วคูณสามเมคเคนซี่ครับผมสเปรย์ฟรีใส่แฟนน็อกดาวน์ลงไปเดินเข้ามายัดสอง สามคนนูรินสวนโซเฟิร์สหายแล้วก็เมคเคนซี่ยิงฟรีเก็บ double knock นูรินก็เก็บเนเน่เป็น double knock สุดท้ายปูชิวมา trade ไว้ทันครับเท่ากับว่าเวลคัมทูไมต้ากำลังจะเสียเปรียบครับผมใช่ฮะ
เหลือคนเดียว ใช่ครับผมเหลือคนเดียวฮะเป็นบ๊อบลีฮะแล้วตรงนี้มาเก็บงานก่อนครับผมโนด้าไหลตายไปเหมือนกันครับ ธนวัฒน์ที่ขึ้นมาสวนทางด้านคิมศิวะได้เหมือนกันครับผมแล้วก๊อตแมวฮะไหลตามโนด้าไปอีกหนึ่งบ๊อบลีสเปย์ไปและเรียบร้อยครับผมผู้เล่นคนสุดท้ายของเวลคัมทูไมต้าฮะส่งเดเทดออกเกมไปหมดเลยครับผม
หลอดไปหนึ่งคันมีปล่อยซีเมจิกรออยู่แล้วสี่กระบอกออกมาปาดเข้าหัวไปมีปล่อยซี่ส่งแล้วเป็นสองคิวจากการขับรถผ่านของเมจิกเลยครับรอตอนโต๊ดวิ่งมาบอกว่าสามหลุมนี้ขอคนเดียวครับเพลิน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 แล้วโดนสเปรย์ใส่แล้วเรียบร้อยจองสามหลุมแต่คิมสิวะไม่ยอมครับผมมันของขาดช่วงนี้โดดลงมาลงเสร็จล็อกกี้จิมอีกหนึ่งคนไม่ยอมอีกหนึ่งคนไอ้สกอตบอกว่าขออีกหนึ่งหลุมมาท่านผู้ชมครับ
โอ้โห หลุมนี้เพื่อนมาเติมไว้ขอเก็บเรียบร้อยเลยครับผม
และไกเซอร์ปะทะกับลูซิดโซนตกชั้นทั้งคู่ระเบิดยันมาลูกสองลูกเอ็มเอสซีตามไปในอันดับที่สามที่บอมทายไว้ระเบิดยันมาสไตล์จีสวนกลับมาแต่ว่าสกีดคมกว่าเก็บสไตล์จีเดี๋ยวดาไคลี่ระเบิดสามนาทีออกจากเกมไปหมูเตโดนคอมาจากยาสนายาครับผมเป็นทางด้านอามูรีเกมมิ่ง ลูซิดทีมแล้วสเปรย์มาระยะนี้แล้วเหมือเตทำได้ดีกว่าชิเกโรนดากสเปรย์มาต่อดากไคลี่เจ็บหนักมากขาดเม็ดเดียวบอดบาตัดจัดไปกินอีกหนึ่งน็อกสกีเดินขวามาเก็บงานก่อนหมูเตแล้วเห็นสกีเป็นเนเดน็อกดาวน์ลงไปครับผมสองต่อสองบอดบาสเก็บจัดไปกินออกจากเกมแต่โดนขอมาไกลๆครับสำหรับผู้เล่นอย่างเนตเอลงหลุมได้ครับแล้วดักแมน โอ้ยอาจจะเป็นสวยงามช็อตนี้ระเบิดของดักแมนไม่ถึงเลยครับผมท่านผู้ชมครับเอ็มไอเทต้องมาเคลียร์บริเวณตรงนี้ได้แต่ดักแมนขอใส่แล้วเอเดอาร์ไม่พลาดส่งบอดบาสลงไปน็อกก่อนไล่สเปนคูณสามใส่อีกสองผู้เล่นของไกเซอร์ทูน่ายังไม่ได้ครับเปลี่ยนเอเดอาร์ครั้งหนึ่งดักแมนหัวเตะถอยรถมา เอ็ม ไอ ที เอส เข้ามาสู่ในวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเลยครับ
โอ้แล้วมีโอกาสปิดไกเตอร์ทูน่าแถมจะไหลไปต่อถึงเบอร์พมูได้เลยนะแปดสิบเอ็ดครับผมแต่ว่าโดนตรวจไปเหมือนกันนะช็อตนี้เนเดน็อกดาวน์ลงไปหมูเตสวนจูดิโอไปเหมือนกันครับผมน็อกดาวน์แบบนี้โดนเก็บหวานเจี๊ยบครับผมพื้นที่ให้หลบอยู่นะครับ
ดักแมนเห็น
ดักแมนเห็นแล้วขึ้นรถแบบนี้เคาะเคาะเคาะไปตองเคโดนตามไปก่อนนะจังหวะนี้แล้วเรียบร้อยดักแมนไปได้จับโมเมนต์เหลือคนเดียวครับสำหรับเพอร์เพมูฮะ
เป็นล็อกกี้จิมครับระเบิดจะมาเก็บเพอร์โบมูดหนึ่งลูกโมโลทอฟไม่ถึงโอ้ด้านหลังก็มีโมโลทอฟของโกลเด้นแคทระเบิดสี่สิบหกอีกหนึ่งลูกยัดที่เท้าสุดท้ายเป็นศพของโกลเด้นแคททั้งคู่เฉยเลยครับ
โอ้โห เรียบร้อย ใช่ครับผมเหลือสองทีมครับผม แล้ว
ดักแมนเก็บก่อนหนึ่ง
เก็บก่อนหนึ่งครับผมแต่ว่าทางด้านหนึ่งเขาดึงกันขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะเพจเด็ดไปได้ฮอมโบย่าจนได้ครับผมจากการที่ไหลตายไปก่อนแล้วตรงนี้หูตะเปไปติดหัวติดหัวยังไม่ได้ครับ
เฮ้ย แล้วมีพื้นที่เล่น
เรียบร้อย
หนึ่งต่อโอ้ยเกือบโอ้
สองหนึ่ง โอ้ ยกระสุนหมดหรือเปล่า
ย ไม่แน่ใจเหมือนหยุดยิงไปชะงักหนึ่งฮะ แล้วลงจากรถมาจังหวะนี้สเปรย์ไล่มาแล้วบ๊อบลีเก็บ double knock เก็บ kill ได้เป็น double kill เลยหรือเปล่ายังมี kill แรกเท่านั้นผมเป็นสอง
บ๊อบ รีครับ
kill หรือเปล่ายังไม่ได้นะฮะจากที่เราเห็น kill feed ครับ
อุ้ยแล้วโดนสวนมาเหลือสิบห้าครับผมแล้วนี่ไงเรียบร้อยเป็นเวโนดิก้ายิงน็อกดาวน์ไปนะครับผมแต่ว่าได้เอ็งเจลิงไปก่อนนะที่ตัวเองจะโดนซ้ำโดยเอ็กซ์สกอตนั่นเองครับผม
อ่าได้แล้ว ที่เราเห็นในภาพและสเปรย์คูณสามของเจ้าแมนหลุดสโคปมาแล้วถอยดึงจังหวะเห็นซ้ายซ้ายใกล้ดึงจังหวะของดักแมนไอจังหวะของเจ้าแมนนะผมและโดนโถมแบบนี้ยากครับผมแต่ขึ้นมาระบาดเก็บสองเจ้าแมนแล้วปั๊มเลือดค่อยๆปั๊มเลือดสวิตสวิตล็อกมาหรือเปล่าแล้วจูริโอูดันมาปั๊มเลือดทันพอดีได้สวนได้สวนแต่เป็นในมาที่ออกไปก่อนในอันดับที่สิบหกโดยสวิตมาช่วยเอาไว้เลยครับแล้วมาที่บ้านเอ
จ ลี
จี อาร์ตัดน้องฟาราเตอร์ได้ก่อนแล้วมาชิ้นอีกหนึ่งครับผมเป็นธนวัฒน์ ซี เอส เก็บฟาราเตอร์ออกจากเกมไปหนึ่ง kill แรกของ เอ จี ครับผม อู้แล้วโดนยิงคอมาจากข้างบนด้วยและเนเดไปตัด
โอ้ย
เจ อาร์ ได้ดูเอซี่ตัดและปิดดอกฮองเตคนสุดท้ายโดนออกมาป่าสุดท้าย ดี เอ็ม จี น็อกไปก่อนและเป็นวีเฟนตามไปในอันดับที่สิบห้าโดยเนเอมาช่วยไว้เลยครับ
โอ้สเตะเห็นทั้งเดย์เทรดทั้งแอนติกฟ็อกนะครับผมคุ้มสุดตรงนี้คือตัดแอนติกฟ็อกแล้วเปิดน็อกดาวน์ได้ก่อนครับผมหมูสเตะฮะยิงใส่จิโกโยและแถมเอทีเบนครับผมมุมเดิมแต่คนละหัวครับผมตรงนี้
เฮ้ย เฮ้ยบอดบาสมาแล้วครับแต่ต้องระวังเดเทเกมมิ่งที่ยิงมาจากด้านหลังแล้วลงแบบนี้นี่ครับแฟดยิงมาจากด้านหลังแล้วเสียฟรีจริงๆเลยครับบอดบาสไม่น่าทำอย่างนั้นนะครับ
แล้วกระเนตไหมเรียบร้อยครับผมจัดการตัวเองได้ฮะบอดบาสเมจิกอีสปอร์ตค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับผมถูกเอที่จะทำยังไงฮะเก็บสามเลยไหม
เดินแผน
มันเล่นบริเวณรูแตกตรงนี้แล้วรูแตกรูแตกเก็บไหมเก็บไปหนึ่งเก็บไปสองโอ้เล่นรูแตกได้เฉียบและยิงสวนออกมาจากด้านข้างรูแตกครับจังหวะนี้
โอ้โหเสียวเลย ใจหาย ใจหาย โอ้โห โอ้มีการเดินแน่นอนเดินสองขับรถหนึ่งแล้วขึ้นมาสเปรย์ใส่ไปเด็ดมุมนี้ไอเกมซ้ายเปิดมาไม้ตีปิดแอสแทลดาวจบไปในอันดับที่สามมุมนี้จันโมเมนต์ไปตัดทางด้านเฟเดตของไกลแต่ว่าเมจิกับเดเทมาแล้วแฟดตัดบอสสีด้านล่างสเปย์มาแอนทูมาสวนกลับมาเวลต้าสวนแอนทูมานูรินโดนตุลบีสุดท้ายเมจิกต้านทานไม่อยู่สี่คน
แล้วเพเดตไปโดนจัสโมเมนต์ไหลมาตรงนี้โตเกียวสไตเกอร์โดนไปก่อนครับผมอีกทางด้านหนึ่งเป็นโทแท็กเก็บแปดไปแล้วดักลิไปได้ไหมตีฮะกำลังจะน็อกดาวน์อีกหนึ่งโดยตะกี้เรียบร้อยครับผมเก็บโดยชิคเก้นอโลนะระเบิดสามลูกครับผมตรงนี้หรือว่าจะเป็นทีมแรกที่ทำได้ในซีซั่นนี้ระเบิดยัดเข้าไป
เฮ้ย เหยียบ
หวานเจี๊ยบน็อกไปหนึ่งครับผมเวโนติก้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยเรียบร้อยครับผมโอ้ยแต่ว่าแถมครับผมลากไปด้วยครับ
โอ้ยระเบิดไปหลังด้วย โอ้ยกดไป มาแล้วครับผมรู้สึกดีจังหวะนี้คนหนึ่งต่อสามคนครับผมกบไปกบไปกบไปฮะ
กบไป โอ้แล้วตรงนี้
อุ้ยละเอียดมากนะครับเพอหมูละเอียดจะจัดเลย
ใช่ครับ
อ่า
แล้วตรงนี้ล็อกกี้จิมโดนไหมจัดโมเมนต์
เรียบร้อยอุ้ย
จัดให้เพอร์เพิลมูนครับผมเป็นทีมแรกครับที่ปลดสาม chicken dinner ในวันเดียวในซีซั่นนี้ครับผม
เอาละครับสถิติอีกหนึ่งสถิติเกิดขึ้นอีกครั้งในซีซั่นนี้ครับหลังจากผ่านไป สี่สิบ เกมครับ เท่าไหร่ในการเอาโจเอาลูกนี้ชาร์เปอร์กับไอติกฟ็อกโอ้โห position นี้สวยจิกุโยปาดมาเก็บหนึ่งก่อนไอ้สกอตแล้วกำลังจะได้สองเจ็บมากจิกุโยเจ็บมากจะนิ่งล็อกขาดแล้วเป็นเดอะมีดบอยซี่มาปิดด้านหลังจิกุโยเทกันไปแต่ว่าคุ้มค่าที่สุดคือชาร์เปอร์ครับอุ้ยอะไรขวาล่างหมูสามทีมไกเซอร์เวลคัมแล้วสุดท้ายที่เบนรออยู่แล้วฮะโอ้เสียฟรีไปโดดออกหน้าต่างเล่นได้มาว่าจะเคลียร์ยังไงครับสำหรับชาร์เปอร์สปอร์ตครับผม
นี่ไง โอ้ไม่คุ้มแล้วครับผมแบบนี้ฮะ แล้วไหลเข้ามายัดเอทีเบนโอ้ยแต่ว่าเป็นเอ็กซ์สกอตครับผมตรงนี้ติ๊กแท็กโดนกดลงมาจากเอ็มไอดีเอสครับผมเหลือยี่สิบฮะหามุมเคาะอยู่ครับผม
มาแล้ว โอ้เกือบไป ขาโผล่ โอ้ดักแมนเจอหน้าแล้ว position ดีกว่าเก็บเอ็ดดี้ได้ก่อนครับผมโกลเด้นแคทอีกหนึ่งทีมข้างหลังแล้วส่งเอ็ดดี้ออกจากเกมไปในศพแรกของเฟสที่สามครับ
ซี่ครับผมเรียบร้อยฮะบูโซนตัดออกไปแล้วตองเคไปได้โคนาตี้ขออยู่ตองเคจะหาเพิ่มจะหาเพิ่มโอ้ยเป็นจังหวะที่เขากำลังจะดึงกันขึ้นมาได้ด้วยนะครับผมเมื่อกี้ฮะ
ใช่ครับผม
โอ้ในหลุมนี้สองคน
โอ้ย ปาระเบิดติดหัวแล้วเด้ง สุราบีโอ้
ง
โห
งงงได้ครับผม
ไปมาเดเทรอรับรู้ติดทีมแล้วนูรินลงมาเรียบร้อยผมนูรินตัดดาเคลลี่ได้ก่อนและหลบมาเอาแล้วเพื่อนไม่ได้หยุดรอครับทิ้งเลยฮะถ้าลงมาเนี่ยยังไงก็ได้นูรินครับ
ใช่ครับผม ถูกต้องครับผมกลายเป็นว่าเดทเทรดบวกหนึ่งแต้มครับ แต่ตรงนี้ ดี เอ็ม จี เหมือนจะเดินมาต่อสกีไปเก็บห้องเต้ไปก่อนครับผมฟาราเตอร์เดินขึ้นมาทางด้านซ้ายเปิดและเรียบร้อยครับผมเป็นตะกี้นะส่งฟาราเตอร์ออกไปโนด้าไปได้บอลเต้นเหมือนกันและที่เกนโลกับสกีเรียบร้อยครับผมส่งบีเฟนจบอันดับที่สามไปและยังไฟกันต่อครับผมเป็นอาร์บรีเกมมิ่งกับลูซิดีม จูริโอเปิดข้างมาเรียบร้อยครับผมได้เจกุลไปก่อนนะโลซิเต็ด เจ อาร์ อีกหนึ่งคนเรียบร้อยครับผมโดดักแมนครับกับจูริโอส่งออกเกมไปครับจัดเลยครับผมและชิคเก้นอโรไปโดนตองเคครับผมยิงน็อกดาวลงไปก่อนเคาะไปเรียบร้อยตองเคได้ไปอีกหนึ่งโอแบบนี้โมสคิวยาวๆแน่ๆครับได้อีกหนึ่งไหมเข้ามาชิดเรียบร้อยกันเลยโดน
ถูกต้องครับผม
kill steal แล้วเผาเพื่อนเลยครับจังหวะนี้เผาเพื่อนไม่เท่าไหร่ครับผมไปโดนทางด้านดักแมนแล้วเรียบร้อยครับผมโกลเด้นแคทเข้ามาชิดจังหวะนี้
เอ้า โอ้โห ตีน้อย เอ็ม วี พี ฮะ
ใช่ครับผมโอ้และเรียบร้อยไหมป๊อปแปดไปก่อนบอสชีไม่ได้จัดซีกินครับผม
ตอง
โอเค
เติมเลือดตองเคความนิ่งได้ยินเสียงเหมือนกัน
คิวที่แปดจะมาหรือเปล่าครับเกมนี้เติมเลือดไม่มีผลนะแล้วออกมาเห็นแล้วไหม
เฮ้ย ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นมันเป็นเอ็กซเรย์ที่เราเห็น
ยังครับ ใช่ครับผม
เฮ้ยแต่มีฝ่ายมาเอา reload แล้วเป็นทางด้านตะกี้ไปตัดตุรบีเสียหายมากครับตรงนี้ตุรบีน็อกดาวน์ลงไปครับ
นะฮะ
โอเคแล้วเขามีต้นไม้เล่นด้านหน้าด้วยมาเช็ด ลุกไม่ลุกลุกลุกแล้วก็เปมาก่อนเปิดตำแหน่งแล้วเรียบร้อยตองเคน็อกดาวน์บอชีส่วนดักแมนมาโดนลุมบอชีลากมาเก็บอีกหนึ่งสุดท้ายมีตองเคบังแต่เป็น เอ็ม ไอ ที เอส สิบ คิวครับ